สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel
My Channel
We เหรอ Our Channel
เออ
Our Channel นะคะกับรายการ
ชวนชม reaction
กลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายไป 10 ปีแสง
แม่หายไปไหนอ่ะ
เออ
ก็ไป transform มา
ทานแล้วเหรอ
transgender
อย่าอย่าทานทานข้าวค่ะโย
การ
อันนี้ทานข้าวค่ะ
นี่เป็นงานบุญมานะไปถือหมอนถือไส้ถือพุงมาแล้ว เริ่มเลย
เอาวันนี้จะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมา react กับซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นแบบ Talk of the Town
สุด
กับซีรีส์ที่มีชื่อว่าโอ้ แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนั่นเองอาถามก่อนว่าใคร อ่าเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นมัมหมี่ของใครบ้างอะไรพี่ pandinwaii
นี่เป็นบะหมี่น้องโฟร์เท่านั้น
อ่าเธอล่ะ
น้องโฟนเหมือนกัน
นี่เป็นโฟร์กับมาร์ค
เออ
อ่าเธอล่ะ
นี่เจมีไนน์ละกัน
อ่า
แม่เหมือนเจมีไนน์อยู่นะ
หมายถึงราศีเมถุนเหรอ อ่ะอ่ะพร้อมแล้ว
อ่ะโอเค
จะเล่นอะไร
อ่ะโอเคพร้อมแล้ว
อ่ะไปดูกันค่ะ
ใครหัวเบิ้ล
ไม่เขาหัวเราะเธอคำราม
อ๋อ นี่
แม่ใครอ่ะ
แม่โฟร์
อุ้ย
อ๋ออ๋อ
ไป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 
มันจะมีซีนหลังๆที่แบบเขาแบบร้องไห้อะ
อ๋อเหรอ
อืม
คุณแม่คะ
ดีอยู่
ทางเราต้องคิดค่าปรับ 5,000 บาท
โอ้
5,000 เด็กเขาไม่ได้ที่ฟรีเนี่ย คุณยังมีหน้ามาเก็บ
อืม
ดีเลย
เลิศว่ะ
ถ้ากดให้ตายต้องไปตายไหมฮะ
เออ
ฮะเขามีแต่ส่งเสริมเด็กให้กล้าแสดงออก นี่อะไร ประเทศอะไรหวงเก่งเด็กมันเสียคนก็ไปด่าเด็ก
เลิศ
แม่คือ
เออเลิศ
จะไปไหน ชื่ออะไรอะเราอะ
เออเลิศ
ไปเรียกหัวหน้ามาคุยดิ เรื่องนี้ต้องถึงผู้ว่า
เออ
ฉันจะฟ้องผู้ว่าว่า
เลิศ
เธอไม่ส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของเด็ก นี่มันเป็นเวลานอกเวลาเรียน
เออ
เด็กมันเอากิจกรรมดีๆมา
ใช่คือปากปะตัง
เจ๊กิมอ่ะ ใจถึงพึ่งได้
เธอชี้เลิศเนาะ
เออเออเออ
มีแต่มึงอะไอ้ตูพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยเสียเวลาทำมาหากินอุ้ยไปเก็บโต๊ะเลย
อุ้ย
แล้วเสียวแท้
ร้านนมปะ
ลองไหม
เออนะคะกะ
วินนี่คือแบบ character เด็กแบบ
นี้
ทะเลนอะ
กวนๆเนาะอืม
บะ บะ บะสามเท่บะเดียวก็พอแล้วพวกมึงอ่ะเปลือง
ไปไปไป
เป็น character ที่ไม่ห่วงหล่อไม่ห่วงอะไรแต่ว่าหล่อ
แต่ว่าเรา
เออ ไม่แบบไม่ต้องมาพยายามเก๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหล่อ
ร้านกาแฟเหรอ
มาแล้วครับ
ใช่น่าจะไม่ใช่ร้านข้าว
อุ้ยอยากกินเวอร์ปังเย็น
หวาน
อะ
อุ้ย
โอ้
นี่บะบะบะเลยแม่งแรง
ไม่มีเก
อยากกินปังเย็นน่ะ
ไปต่อเลย
วันนี้มาเหรอ
ซื้อมาเลยแม่
น้ำแข็งใสละ
พวกมึง
แต่ว่าได้อีก
กำลังล้
พวกมึง อย่ามัวแต่กิน มาช่วยกันแก้ปัญหาหน่อยดิ
ำจีโฮกอีก
ก็เปิดหน้าก็เล่นหน้าร้านนี่สิ
มันใช่หน้าที่เราเหรอวะ
เออใช่ไหมเล่นหน้าร้านสิ
สร้างชื่อ
หน้าร้านแม่
เสียงโรงเรียนโรงเรียนนั่นแหละ ต้องสร้างชื่อเสียงให้เรา
เออ
จะได้อีก
อู้ไปเลยเวอร์
ไปขอให้มันเลื่อน deadline หน่อยได้ปะไม่ ให้กูไปขอร้องแม่งอ่ะ กูขอแก้ผ้าร้องเพลงยังดีกว่า
อุ้ย
ทำไมวะเนี่ยจริง ๆ แล้วมึงกลัวมัน
นี่นะคะ
น้องพร้อม
มึงกลัวก็บอกตรงๆก็ได้กลัวมันก็บอกได้ตรงๆนะพวกกูไม่ว่าอะไรหรอก
อุ้ยดู
ชิตาชีเบล
ชียิ้มแบบสวยมากยิ้มหวาน
พวกมึงคอยดูกูเลย
ถ้าไม่ใส่แว่นจะหวานมาก
เออ
อุ้ยชอบท่าเดินอะดูแบบไม่ต้องเก่ง
ชิว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่
กูจะไปเคลียร์ไปท่านประธาน
พี่ตินเขายุ่งอยู่
เออ
ผมเป็นเลขา
ฮะ
เดี๋ยวผมรับเรื่องให้
พี่เลขาได้เหรอ
เฮ้ย
เลิศ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยติน
อ๋อ
มึงนะแม่งโคตรเหี้ยเลย
โอ้
กับแม่คะ
อะไรกันนะเธอ
อ้าว อ๋อ ผมเข้าไปห้องมาครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
อืมยังละออนแต๊ะ
อุ้ยแต่ว่าเล่นดีนะ
แม่งก็ชิงกูตลอดเลย สงสัยแม่งรู้ว่า เราจะขอเลื่อน deadline อะ
แต่นี่มันวันศุกร์แล้วนะเว้ย กูว่าถ้าไม่ขอวันเนี้ย ก็ยุบวงเหอะ
กูบ่ยุบเว้ย กูซิซู
กูซี
ซูซีซู
มึงไม่ต้องพูด รอบที่แล้วอ่ะมึงอ่ะหนีคนแรกเลย
เออ
จบไงเพื่อน
character ลดอ่ะ
นักเรียนจับคู่กันตามเลขที่ได้เลยครับ เอาเลย เอาเลย
เอาเลยเอาเลยเอออุ้ยมา
จำได้ไหม
ขอเชิญนายชูสนโสพลปฏิมาพบผู้ปกครองที่ห้องธุรการ
แล้วมาก็ชอบปะ
ขอเชิญนายชูสนโสพลปฏิมาพบผู้ปกครองที่ห้องธุรการค่ะ
ขออนุญาตไปหาผู้ปกครองที่ห้องธุรการนะเชิญครับ
มันคือโฟร์ไม่มีคู่เหรอหรือว่าไง
เออชื่อเหมือนว่ามีคู่อยู่คนเดียวนะ
เออ
เต้นกับผมสักเพลงนะครับ
เออ
มา
ฝีมือมึงใช่ไหม
เอ้า ก็ท่านประธานกิวทองอ่ะ ผมก็เลยต้องจองคิวแบบเนี้ย
โอ้ยเลิศ
ไม่เต้นเหรอเดี๋ยวโดนหักคะแนนนะ มา
เออเออเออ
เออไว้ไว้
มึง
โอ้เย็นชาเลยเบอร์นั้นว่ะ
ใกล้จะเกินไปแล้วนะ
เขาเขินเลยไหม
กูมั่นใจว่ากูชนะแน่นอน แต่มันจัดเดือนหน้า
เต้นไปเลย
มึงเลื่อน deadline ให้กูได้ปะ
ไม่
อ๋อ
พอจะเอาวีคนี้เท่านั้น
กูนั่นพวกหมุนแล้วค่ะ
ฮะอ๋อ ใช่แม่มึงแต่ก็นั่นแหละ นะ ช่วยคุยให้หน่อย อย่างน้อยอะเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งสองปี
เพื่อนร่วมห้องที่คุยกันได้นับคำเนี่ยนะ
โอ้ยอย่ามาน้อยใจได้ปะ
สองปีละกัน
มึงเลื่อน deadline ให้กู กูคุยกับมึงวันละสามเวลาเลยอ่ะ
เลิศ
ถ้าเดือนหนึ่งนานไปสามอาทิตย์ก็ได้สองอาทิตย์ก็ได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครึ่งอาทิตย์ก็พออ่ะ
ไม่
โอ้
โอ้
เฮ้ย
แกอ่ะแกอ่ะ
สีกลโบะ
แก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 
เออหน่อย
เอออาลีนะ
ลีลาเป็นอะไรแรงแล้วโคตรน่ารักนะ
จังกันข้างถ่ายอีก
อืม
โอ้โอ้โหแล้วตา
ตาโมก
โอ้โห
เด้อ
เยี่ยมมาก
สดับไปไปเรื่อย
ดูไว้ดูไว้พวกเราดูไว้
เออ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 
อย่าขัดใจประธาน ถ้าไม่อยากโดนตี
ถ้าแม่เป็น
เจ็บนะสี่ข้างหักนะ
สี่ข้าง
โหแล้วเป่าใจ
เงียบไปเลย
เออเยเป้ย
เอออย่าไปเลยก่อนเหรอ
ไม่มึงต้องหายใจก่อนสองสามหนึ่งและสองและสามและสี่ตายแล้ว
ชมรมหรือยังเต็มหรือยังครับ
เราเคยได้แชมป์อะไรมาบ้างละ
เอ่อคือ
ต้องได้แชมป์ด้วยเหรอแม่
วอลเลย์บอลเหรอ
พี่คะวอลเลย์บอลเต็มหรือยัง
เคยได้แชมป์อะไรบ้าง
เคยไปแข่งเนชั่นลีกมาหรือยัง
เออ
พี่ไม่ได้
แข่งโอลิมปิกมาหรือยังคะ
เราอะเราแต่คนเล่นจริงจัง ถ้าจะเล่นแค่จีบสาว กลับไปเล่นที่บ้านไป
เบอร์มาก
ขนาดเลยเหรอ
นี่ยังดีนะ ที่นี่เขาไม่เหยียดเราอะ
ไม่ได้เหยียดโอ้โหพ่อแล้วพ่อ
วิดีโอเป็นไงบ้างวะ ชมรมแรปมึงอะ
สภาไม่อนุมัติอ่ะ เขาบอกว่าถ้าชอบดนตรีอ่ะ ก็มีชมรมดุริยางค์อยู่ละ
แม่งก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่ชมรมหมากรุกยังมีหมากรุกไทยหมากรุกจีนหมากรุกอังกฤษหมากรุกเกาหลีเลยโง่หมากเก็บไปด้วยเลยอ่ะ
น่า
น้องเล่นดีอ่ะ
ชีเลอร์
ชื่อโรงเรียนนิยมศิลป์แต่แม่งเรียนวิชาการทำไมมันย้อนแย้งจังวะ
เออเลย
มึงว่าเป็นไงโรงเรียนกูก็อยากเล่นดนตรี
เฮ้ยพวกมึงได้ยินเสียงอะไรป่ะ
เออพวกกูได้ยินอยู่
ว่าไปชมรมดนตรี
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
ไปดู
ไปดู
คือว่าตั้งกันเอง
เขาได้ยินป่ะได้ยินเสียง
อืม
อืม
ก็เขามีการโปรโมทก็แบบมีชมรมของ
อืมถ้าตอนไปตอนแรกก็ชมรมอะไร
ดุริยางค์
อ๋อดุริยางค์
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
เออเลิศ
อ๋อไม่แปลกใจ
อืมอืม
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยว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 อ๋อ น้องๆมาสมัครเข้าชมรมใช่ปะเฮ้ย
อุ้ยแม่
พอมาสมัคร
เว้ยคำรามเดี๋ยวคำรามสิคำราม
แม่บ้าน
เออ
เป็นไงอ่ะจะบอกเลยว่าสามมอ
ถามมอย่อมาจากอะไรแม่
มีโมเมนต์
เออ
เป็นคำสั่งจากแม่นางนะคะ มันโลดนะแม่
อืมน่ารักดีเนาะมันดูเพลินมาก
โอ้
ดูเพลินมีมุกมีต่างๆให้น่า
comedy เวอร์
เออ
ทำไมเรามาเจอเขาช้าไปล่ะ
ไม่เราเจอเขานาน
ไม่จริงๆอะเราก็เจอเขานั้นแหละแต่ว่าเราไม่มีเวลามาทำเฉ
เอ
ย
อรู้สึกว่าต้องมีแล้วแหละ
เออ
ต้องต้อง react
แล้วพอเรากลับมาดูอ่ะมันแบบ ไม่ใช่กลับมาดูเราได้มาดู
เออ
เรารู้สึกว่า มันสมจริง ๆ ที่เขาเป็นซีรีส์ที่คนพูดถึงเยอะมาก
จริง
เพราะต้องบอกว่าจริงๆเราอยากมาดูนานแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่คนละทิศละทางแล้วก็ด้วยการการงานอะไรเงี้ยจนวันเนี้ยมีโอกาสมาดู แล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงพูดว่า ดีทั้งนักแสดงทั้งบททั้งภาพทั้งสีทั้งแสง เข้าใจวันนี้จริงๆว่า เออ คือประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือเท่าไหร่กี่นาทีเนี่ยไม่เบื่อเลย
อืม
แล้วมา EP หนึ่งอ่ะแม่ก็ทำให้เคยแก่หัวใจสวายแล้วว่า
อืมเด็กมันเนาะ
เด็กมันยั่วหลวมตัวไปหน่อย
เออ
แต่ฉันชอบบทจริงๆนะ
บทดี
เพราะฉันรู้สึกว่าแค่ EP หนึ่งอ่ะ
มันจะชมเลย
อืมอืมอืม
นักแสดงทุกตัวมีซีนมีบทหมดเลย แล้วทุกคนจำได้หมดเลยว่าวิใครเล่น character ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ฉันรู้สึกมันน่ารักอ่ะแม่คิดว่าไงบ้างล่ะ
ผมชอบดนตรีสดมากแบบน้องๆแบบร้องเพลงแล้วดนตรีกันเพราะ ก็เขาเล่นมันเลิศด่าฉันชอบ
เออ
ชอบความที่มีการแบบ adapt แบบว่าเพลงให้ไปเข้ากับทุกๆยุคทุกๆแบบ
เออ
การประกวดอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเมื่อกี้ที่แบบปรับเพลงให้เข้ากับตอนแรกคิดว่าจะเอาเพลงแบบลูกทุ่งมาร้องแบบ feel สตริง
อืม
เอาเพลงสตริงไปร้อง feel แบบลูกทุ่งหมอลำได้อย่างเงี้ยเออแล้วมีแรปด้วยเออ
เออ เออเขาเขามีการปรับบทให้มันดูทันยุคทันสมัยเนาะ
อะยังไง
คือตอนแรกอ่ะ คือผิดคาดฉัน ฉันเข้าใจว่า แบบว่าเจมีไนน์จะไม่สนใจเลย
อ่าที่คิดไว้ใช่ไหม
เออ ที่คิดไว้อ่ะ คือเจมีไนน์น่าจะแบบไม่สนใจเลย แล้วแบบโฟร์ทอะเหมือนจะแบบพยายามทำทำทำแบบ แล้วแล้วเจมีไนน์ค่อยมาแบบหลงรักทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
จากที่แบบพอใกล้ชิดมากๆใช่ไหม
เออใช่ อันนั้นคือแบบน่าจะเป็น pattern pattern เดิมๆแต่พอมาแบบตอนใกล้จบตอนนี้เหมือนแกมันแบบเอ้ยเห็นว่าไอ้ตั้งน่ารักอะไรเงี้ยแปลว่าเขาแบบเจมีไนน์ชอบก่อนเงี้ยหรออุ้ยน่ารักน่ารักไปอีก
เออ
ฉันอะกลัวมันจะเป็นเส้นเรื่องแบบเหมือนหลอกใช้แล้วมารู้ที่หลังแล้วมาทะเลาะกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบเออแกมาหลอกใช้ความเป็นประธานนักเรียนฉันหรือเปล่า
เออไม่อาร์ตอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเทปแรก เอ้ย EP แรก ก็แบบว่าแต่ในความรู้สึกเนี่ยรู้สึกว่าปูมาได้ดีสำหรับ EP แรก
เออ
ก็แบบทั้งทุกเรื่องเลยถือว่าองค์รวมคือดี บทเอยนักแสดงเอยตัดต่ออะไรเงี้ย แล้วก็ที่เห็นชัดสุดเลยคือโฟร์เป็นตัวชูเรื่องที่สุด
อืม
อืม ต้องมีโฟร์อะถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่โฟร์ก็คือไม่รู้ว่าจะเป็นใครอะ
ไม่ต้องมีสิเพราะเขาจะให้ชีเล่นมันก็ต้องมีสิ
หมายถึงว่าควรจะเป็นโฟร์เออ
เพราะถ้าไม่รู้ว่าเอาเอา character อื่นมาใส่แล้วจะมันเท่านี้ไหมอะเนาะ
คนอื่นอาจจะไม่เหมาะเท่าโฟร์
จริง แต่ที่สุดคือใครวินนี่
วินนี่งงมากเคซีเวอร์
โอ้โดนตก
น่ารักน่ารักแบบ
เนาะ
บ้าบ้าบองบองเลยอะ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยคือเราเพิ่ง react ตอนที่คอนเสิร์ตเขาจบอ่ะแล้วคือเคยได้ยินว่าเออมีคนชื่อวินนี่เล่น แต่ไม่เคยจำได้เลยว่าเขาเล่นบทอะไรจนมาดูแล้วรู้สึกว่า โอ้โห แค่ออกมาแบบเดียวคือโดนตกเลยเพราะว่า character คือชัดมากแบบเป็นคนแบบหลังห้องจริง
โอ้
ๆ แล้วเป็น character แบบรักเพื่อนอ่ะแบบ
เออ
ฉันจะไม่ยอมให้ชมรมยุบแต่ว่าฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ความตั้งเปิดเปิด
เออ และอีกฉันฉันอยากชมอีกหนึ่งอย่างก็คือฉันฉันอยากชม acting coach ละกัน เพราะว่าส่วนมากกับน้องๆเป็นนักเป็นเรื่องแรกเกือบหมดเลย มีแค่แบบโค้ชเจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเคยเล่นมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ทุกคนดูแบบไม่แข็งอะไม่ไม่เป็นขอนไม้อะคือเราเชื่อว่าเป็นแก๊งเด็ก
เป็นแก๊งเด็กมัธยมจริงๆเนาะ
วงดนตรีจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบแต่ละคนก็ character ต่างกันมีทั้งแบบอ่ะมีป๊อตมีไม่สู้คนมีกวนมีสู้หัวชนฝาอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า เออ มันเหมือนเราดูเราวัยเด็กที่เราเป็นชมรมนาฏศิลป์
เออเคยได้แชมป์อะไรมาบ้างคะ
ความรักถูกไหม
เคยได้แชมป์นาฏศิลป์อะไรมาบ้างคะ
ก็คือไม่ได้เข้าชมรมนาฏศิลป์เลย
เออ
อ่ะน้องก็ประมาณนี้สำหรับ EP หนึ่งคือก็
อืม
happy นะแบบมันทำให้แบบหัวใจคนแก่กลับมาเต้นอีกครั้งจากตายไป
หล่อนแก่ เออ
อ่ะ ได้
รอชมตอนต่อไป
ใช่นะคะนับก็รับรองว่าปีนี้เชิญชมจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่
กลับมาแบบต่อเนื่องเลยอ่ะ
ต่อเนื่อง
เออต่อ
และไม่ได้มาแค่แบบปีละเรื่องทุกคนเราจะมาทุกคอนเทนต์ทุกรูปแบบแน่นอน
เออ เรียกได้ว่าทันเหตุการณ์แน่นอน
จริง
เออ
เพราะตอนนี้เราซื้อศัตรูแถวห้าแยกลาดพร้าว
เออ
นะคะอ่ะถ้าเกิดว่าใครชอบการ reaction ซีรีส์แบบนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะเนาะก็มาเป็นครอบครัวชวนชมด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ